อ่าเดี๋ยวพี่อ่านดูสักนิดหนึ่ง เจ็บคอ
ฝุ่นเยอะ
ไอ้เครื่องฟอกอากาศนี้เป็นรุ่นที่ปีแผ่นอะไรนะ
แผ่นกรอง เอช อี พี เอ
คันด้วย
คันจริงใบคันหน้า นอกจากคันจมูกคันหน้า คันคอ คันจมูก
เยอะไปไหม
<laughs> คันตา
พี่เป็นคนแสดงออกคันก็คัน
คันตาด้วย <laughs>
เกามากก็ไม่ดีอีก
เดี๋ยวเชื้อโรคเข้า
ไม่แน่ใจไปจับไปจรหรือเปล่า
เดี๋ยวเป็นพยาธิเหมือนสาวคนนั้นที่ต่างประเทศ
พยาธิที่ออกมาจากดวงตาจำได้ไหม กลัวไปหมดเลยตอนนี้
เพราะว่ามีพยาธิ
ใช้ชีวิตยากเหลือเกินเว้ย
ไข่มันมาอยู่ที่ตา
เออ ยิ่งเมื่อคืนนี้เพิ่งจะไปแปลงร่างให้จรนะ
เป็น ไลออนคิง <laughs> ไหนคะ ดูภาพหน่อยมันน่ารักนะ
อืม อืม
เป็นซิมบ้า
ไม่ทันเหรอ
เป็นซิมบ้า
ไม่ทันใช่ไหม
ในเพจกรรมกรข่าวนี่ คุณผู้ชมดูสิคะ
อืม
นี่ ไลออนคิง เลย
เออ
ซิมบ้า ซิมบ้า
ฮะ ว่าไงนะ
เป็นซิมบ้า นี่เป็น เอฟ ซี จอนี่คุณผู้ชมบอกเป็น เอฟ ซี จอ
อันนี้ถือว่ากรรมกรข่าวคุยนอกจอก็จะแบบนี้อย่าไปคิดมาก
นี่
มันก็จะมีสีสันบรรยากาศแล้วจะกลับมาเข้มข้นกันต่อนี่เหมือนไหมมีความเหมือนนะ
เหมือนค่ะ
ดูไหม มันเป็นสิงโตขาวนะ
อืม
นี่ดูหน้ามันถ่ายโคตรยากเลย เพราะไอ้จรเนี่ยมันเป็นสุนัขเอาเป็นแมวจรมาก่อนเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ถอดอย่างเดียว มันถอดอย่างเดียว
มันรำคาญใช่ไหมคะ
เออมันโอ้โหจับอะไรใส่ยากไม่จรเนี่ยจริงๆเมื่อวานนี้ปล้ำกันหลายที
อืม
แล้วก็จังหวะที่มันมีจังหวะเดโดมันดูตามมันผมทำอะไร
อืม
นายทำอะไรเหรอมนุษย์
<chuckles> เออ
ทำอะไร ก็อยากจะใส่ เออจริงๆไอ้ไลออนคิงที่เป็นอันนี้เนี่ยแฟนคลับของไอ้ซาโมมันส่งมา
น่ารัก อ๋อ จริงๆของซามูเหรอคะ
พี่เอาไปใส่จอน
แล้วซามูใส่ไม่ น่าจะใส่ไม่ได้ไหมคะ ซามูอ้วน
น้อง ฮะ ดูเถอะให้ส่งไปนั่นตะกี้ ไอ้ซาโมอ่ะ ไปหรือยัง เน่
โอ้ ซามู
เน่
อือหือ
อ้าว
โอ้โห
นั่น เฮ้ยตะกี้ส่งผิดเหรอ ไหน ขอมีเสียงประกอบหน่อยสิซาโบอ่ะ ไหน ส่งไปแล้ว
นี่ เป็นสิงโตกันไปแล้ว
ฮะ นี่ นั่น
<laughs> ต้องใส่เพลง ไลอ้อนคิงด้วยค่ะ
เหมือนไหม เฮ้ยสั้นได้ไหม
โดนไหมคะพี่ฮง
เดี๋ยวเปิดหลายทีเดี๋ยวมันนับรวม ฮะ
แต่เปิดจากมือถือเขาไม่น่านับป่ะเปล่าคะ
เสียง ไอ้พวกนี้มันละเอียด
งั้นพี่ยุทธร้องเอง
พี่เคยแต่ YouTube ไม่เคย ไอ จี เล่าให้ฟังหรือยัง
ยังค่ะ
กินข้าว เปิดทีวี
อ่า
เปิด YouTube เปิดเพลงของอ่าเพลงไอ้เนี่ย Stairway to Heaven ไม่ได้คิดอะไรเลยภาพโพสต์กินข้าว โดนแบนไว้
อ๋อ มันไปจับเอาเสียงอันนั้น
เพลงคลอประกอบ ระหว่างที่กินข้าว
อือแสดงว่าเขานับรวมหมด
เสียง
เสียงก็นับรวมหมด
น้องไบรท์ แพลตฟอร์มเดียวที่สามารถละเมิดลิขสิทธิ์ได้เต็มที่คือ
TikTok
ไม่ใช่อย่าไปใช้คำว่าละเมิดสามารถจะทำอะไรก็ได้โดยไม่มีลิขสิทธิ์เข้ามากวนใจ
คือ TikTok
อ่าหรือยังไง นี่
<laughs>
แล้วผมจะบอกให้นะ คือ ทุกวันนี้ ที่อ่า ไอ จี กับ Facebook พยายามจะเรียก
พี่ฮงกลัว <laughs> พี่ฮงกลัว
นั่น พอแล้วใช่ไหมเอา เออ ทุกวันนี้ อ่ะ มาร์ค ได้ยินไหม ใช้โปรแกรมแปลภาษานะ มาร์ค ทุกวันนี้ที่อยู่สู้เขาไม่ได้เพราะเรื่องนี้แหละ
อืม
ใช่ไหม คนไม่โยไม่มีทางสู้เขาหรอก
อืม
เพราะของคุณเนี่ย เอ ไอ เก่งเหลือเกินเรื่องนี้
ค่ะ จับทุกเม็ด
ใช่ไหม
ใช่
ไอ จี Facebook ไม่เคยเลย ในขณะที่ TikTok คู่แข่งของคุณเนี่ย ไม่มีขีดจำกัด
อืม
อยากจะเอาเพลงอะไรมาใส่ ทำได้เต็มที่มีให้เลือกอีกต่างหาก
ค่ะ
น้องไบรท์
ใช่
มีหมด
ค่ะ
อ่า แต่ทั้งนี้เนี่ยบางทีพี่เผลอมีดนตรีประกอบเข้าไป Facebook แจ้งเข้ามาเลย ไม่ปลิวก็เคลม นึกออกใช่ไหม ขนาดน้องไบรท์เชื่อพี่ไหม
ค่ะ
ดนตรีเรื่องเล่ามา ดนตรีเรื่องเล่ามา เติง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  เพลงนี้ทีมงานตั้งแต่สมัย บี ซี เทโรประพันธ์เอง
ค่ะ
วันหนึ่งโพสต์ไปมันเคลมจนผมไม่แน่ใจตัวเองว่าเอ๊ะใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์วะจริง
โอ้ โดนเคลม
มันมีคนไปจด
ที่ไม่ใช่พวกเรา ใครก็ไม่รู้เหรอคะ
เป็นต่างชาติ
ฮะ
กว่าจะไปสู้คดีที่ Facebook ว่าของข้า
ตึง <laughs> ตึง
เรื่องจริง
โอ้
น้อง
เหรอ
ก็แปลว่ามันสามารถจะเคลมได้มาร์กอยู่ได้ยินป่ะ
<laughs>
ฮะเออคือมันไปจดเลยน้องไบรท์
แล้วเขาไปจดอยู่ดีก็จดได้เลยอย่างนี้เหรอคะ
<laughs> เผลอๆต่อไปหน้าพี่เนี่ยมันจะไม่ใช่ของพี่นะ
พอมีคนไปจด
ใช่ก็อย่างทุกวันนี้ยังคงรักษาสถิติมีเพจปลอมมากที่สุดในโลก
จริง
น้องไบรท์
ใบว่ามากสุดละ
อ่าคือบางเรื่องเนี่ยโอ้โหละเอียดยิบมาร์คเจ้าอยู่ใสค่อยละย่านหมดแล้วนะ
อืม กลัวไปหมดแล้วเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
เออแต่เวลาไอ้ที่มันไปโฆษณานะ
โฆษณามิจฉาชีพด้วยค่ะ
เออ
อืม
ดูไม่ออกอะวะ
ไม่เคยปิดกั้นเลย
มาร์คปิดกั้นบ้างไหมแล้วขู่ไม่ได้นะ
อืม
สมัยรัฐมนตรีชัยวุฒิธนากรรมนุสรณ์บอกว่าจะไปฟ้องศาลเองให้ปิด Facebook จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ก่อนจะหมดวาระไปเคราะห์ดีที่รัฐบาลใหม่มาทันไม่อย่างนั้นคุณชัยวุฒิรัฐมนตรี
ค่ะ
ไอ ซี ที รักษาการจะไปร้องศาลปิดแพลตฟอร์ม Facebook ในประเทศไทยและเรารู้ใช่ไหมจะเกิดอะไรขึ้นคนจะเดินขบวนมากมายมึงแบบไอ้บับปิดทำไมใช่ไหม
ใช่ เพราะว่า
ซึ่งผมคิดว่าศาลก็คงไม่ปิดหรอก
เราน่าจะติดอันดับโลกผู้ใช้บัญชี
มัน
Facebook นะอยู่ต้นๆเลยค่ะ
เอ่อท่านี้ทำอะไรไม่ได้ด้วยถึงขนาดนี้ผมเคยคุยกับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงดีอีนะ
ค่ะ
ท่านยอมรับเลยนะว่าปัญหามันแก้ยากมากเลยเพราะว่ามันพูดกับเขายากมาร์คได้ยินไหมเอาผมพูดถึงโอยวิสิต
<laughs>
เอาไม่ใช่สิมาร์คซักเคอร์เบิร์กมาร์คใช่ไหมน้อง
อืม
คือปล่อยให้มิจฉาชีพนำไปไปซื้อโฆษณาสปอนเซอร์
ใช่ ซื้อโฆษณา
ทั้งใน ไอ จี ทั้งทาง Facebook เลยวันนี้คิดบัญชีสักนิดหนึ่ง
แล้วก็เป็นมิจฉาชีพ
ไอ จี ก็ของมาร์คใช่ไหมมาร์คอันนี้ เอ๊ะมันสีฟ้าเหมือนกันนะ
อ้าวเราปลิวแล้วเหรอ เราบินแล้ว
นั่น
เราโดนยิง ปลิวเพราะเมื่อกี้หรือเปล่า เพลงเรื่องเล่าเช้านี้
เพลงของเราเอง ถึงวันนี้ไม่แน่ใจว่าตื่นขึ้นมาเป็นตัวเราหรือเปล่านะเนี่ย
เราโดนยิงแล้ว เนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าเราค้างแล้วเราบินแล้วค่ะ
ฮะ อ่า
ค้างหรือว่าบินแล้วคะอ้าวมาแล้วมาแล้ว แสดงว่าเราเกือบบินเฉยๆ ยังไม่บิน
อ่า
เราเกือบเราเกือบ
อืมอืม นี่ เพราะฉะนั้น โย ไม่ต้องมา ชวนไปกินกาแฟ แล้วบอกว่าจะทำยังไงดี เกี่ยวกับ TikTok ไม่ใช่พูดถึงมาร์ค ลูกน้องมาร์คในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งซึ่งเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ไอก็จะบอกอยู่ว่าอยู่ไม่มีทางสู้หรอก
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อ่า
สู้ยากแล้ว
อาต้องยอมแล้วว่า TikTok เนี่ยมีมิจฉาชีพไหมมี
มีค่ะมี
อ่าแต่ <coughs> อ่า Facebook ไอ จี มันควรจะเป็นมาตรฐาน
อืม
ขนาดลิขสิทธิ์เนี่ยเป๊ะ อะไรนิดหน่อยนะ น้องไปจำไว้เลย เกี่ยวกับเด็กนี่ไม่ได้ฆ่าตัวตายนี่ไม่ได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูก
ค่ะ
แต่ละเอียดมาก
อืม
โดน
เอ ไอ เขาจับได้หมดเลยใช่ไหมคะ
นี่ขนาดนี่นี่นี่พี่จะบอกให้เมื่อวานนี้นะสมมติกรณีสามศพนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่กำลังจะโพสต์รูปแล้ว เพจกรรมกรข่าวนะ
อืม
คือก่อนหน้านี้โดนพยายามถามไม่ยอมบอก อยู่ดีๆนิ่งเลย
อืม
ตอนนี้เริ่มกลับมานี่พูดไปเดี๋ยวมันกลับไปโดนอีก
<laughs>
คือแต่ไม่แคร์ ถ้ารักกันจริงต้องมาดู
อืม
มันจะไม่ไปขึ้นหน้าฟีดท่านหรอก
คือมันจะปิดกั้นการมองเห็นนะคะใช่ไหมคะ
ถูกต้องท่านต้องเข้ามา คืออย่างนี้ไอ้ตะกี้พูดถึงเรื่องไหน
<chuckles> สามศพ
มันมีภาพสามศพนะ
ค่ะ
เราต้องปิดศพอยู่แล้วไม่เห็น
พ่อแม่แล้วก็ลูก
แล้วก็ครอบใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะมันมีถังแก๊สกับเต้าอ่องโล่เกือบแล้ว คิดอีกทีหนึ่ง ไม่ได้ มันคือการฆ่าตัวตาย
อืม
แต่ข้อที่สองมันเป็นเรื่องที่พี่ปฏิญาณกับตัวเองว่ากรณีอย่างนี้ ถ้าไม่เป็นเรื่องที่มันจำเป็นมากๆจะไม่นำเสนอเลย
ค่ะ
ฆ่าตัวตายด้วยวิธีการซึ่งมันนำไปสู่การเลียนแบบ
ค่ะ
คือมันง่ายเกินไปอ่ะ
อืม
เออเนี่ยหวาดเสียวไปหมด ที่พี่เคยเล่าใช่ไหม
ค่ะ
เออเออบางทีมีอยู่อันหนึ่งนะ เออผู้ใหญ่เนี่ยแตะเข้าไปที่เด็กนิดนึง ไม่ได้ตีอ่ะ
อืม
มันแบน
บอกว่าตีเด็ก
ทารุณกรรมเด็ก
<chuckles>
ยืนยันเลย แต่ไอ้โฆษณานี่เป็นไง
อืม โฆษณามิจฉาชีพเนี่ยที่ขึ้นมาฟีดต้นๆเลย ซื้อโฆษณาแล้วหลอกให้เรากดเข้าไปเนี่ยค่ะ
อ่า
อืม
ใครมีประสบการณ์แจ้งเข้ามา
อืม
ทุกวันนี้ผมยังทะเลาะกับ TikTok อยู่ แต่ว่าก็แวะเวียนเข้าไปบ้างนิดหน่อย อาจจะไม่ได้เจอกันนะ
TikTok
แต่ TikTok ชอบตรงที่มันมีเพลงให้เยอะ
ใช่ เพลงเยอะ
เราอยากจะทำอะไรนี่มันมีหมดเลยน้องไบร์ท
ค่ะ มีฟิลเตอร์ด้วยหน้าใสกิ๊กเลย
จริงๆเออแล้วก็ถ้าใช้โปรแกรมของ
ค่ะ
TikTok เนี่ยหน้าเรียวเลย
ใช่ หน้าวี
หน้าเรียวเลย
หน้าใส
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ